สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ พี่น้องขามาแล้วนะคะสามมือดีสี่มือไข่นะคะ พี่น้องคะต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ <coughs> อันนี้บอกเจ้าของไม่ได้บอกผู้อื่นนะคะว่าไม่ถึงช่วงนี้จะแบบร่างกายไม่ค่อยดีนะคะร่างกายจะเป็นไข้ดูนิดนึงก็เป็นไข้พี่น้องขาเป็นไข้ช่วงว่างหันกับปวดเคี้ยงปวดเคี้ยงเลยจนมาเป็นไข้หนักแห้งหมู่ว่านนี่หมู่ว่านหมู่ก่อนนี่พี่น้องขาแต่ว่ามื้อคืนนี่ก็ไปเฮ็ดงานอยู่แต่ว่าหันต้องทนไปทำงานเนาะมื้อคืนนี่เพราะว่ามื้อก่อนที่เมลี่หยุดน่ะกำลังหุ่มๆเป็นไข้ปวดคิงแห้งแล้วปวดคิงแห้งแล้วแต่ว่าหันลุกขึ้นได้อยู่บ่ทันอาการไข้แห้งแต่ว่าปวดคิงบาดนี้มาเมื่อวานนี้เอากินมื้อว่ามื้อก่อนหยุดก็กินยากินยาแล้วยามมื้อเช้ามาเมื่อวานนี้ไข้แตกแตกแบบคักโลดแตกแบบแห้งไข้แตกแบบว่าปวดคิงแบบเป็นไข้แบบคักโลดปวดทั้งปวดคิงแบบเป็นไข้แบบแห้งบาดนี้รวมมาถึงเจ้าของเป็นกระดันขาเป็นกระดันขาไข่ผู้ใดเคยเป็นกระดันขาไข่พี่น้องขาก็จะปวดแบบกกขาเลยนะปวดออกร้อนกกขามันแล้วไม่ลิ้นลามมาฮอดแบบปวดเบิดขาเลยข้างหนึ่งบัดไข้มาฮอดแบบว่าเกือบฟัดตีนมันได้ไข้แบบแดงเบิดมื้อนี้ไข้แดงเบิดจนมาฮอดแบบฟัดตีนรวมมันก็เลยเป็นพิษไข้ของกระดันขาไข่นำพี่น้องขาบัดนี้ไข้ปวดเอวลุกบ่ขึ้นเมื่อวานเกือบลุกบ่ขึ้นลุกบ่ขึ้นแบบคักโลดกินยาแล้วก็จนว่านอนจนว่าฮอดอันนี้กินยาแก้แพ้ยาพารา ยาแก้อักเสบนอกยาจนว่าฮอดประมาณบ่าย 3-4 โมงไข้แรงแต่ว่าหั้นก็แบบว่าหุ่มๆแบบว่าบ่ไหวแล้วแต่ว่าเมื่อวานก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไปเฮ็ดงานแบบเทิงเจ้าของไข้แบบบ่ไหวแบบปวดขาปวดเอวเทิงเป็นกระดันขาไข้พิษไข้พิษกระดันขาไข้ขึ้นนำแบบไข้แต่ว่าไปเฮ็ดงานเพราะว่าเจ้าของก็อยากได้รายได้เนาะก็เลยกุมไปแบบพี่หมวยก็เอายาเอาหยังให้กินพร้อมเอายาแก้แพ้ยาพาราให้กินกินยากินข้าวลงแล้วกินยาก็ซึมๆเบลอๆซึมๆเบลอๆเทิงเฮ็ดงานเทิงซึมๆเบลอๆเมื่อวานคันบ่ไปก็บ่ได้เจ้าของก็เดี๋ยวสิบ่มีรายได้ล่ะพี่น้องคะก็คันบ่ไปแล้วสิหารายได้มาใส่เจ้าของใช้จุนเจือเจ้าของจั่งซี้นะพี่น้องคะเทิงโอ้สำมาปีสำมาปล่อยพี่น้องคะมันก็จำเป็นที่ต้องไปก็ไปเฮ็ดงานนะคะไปเฮ็ดงานกลับมาแล้วกินยามาฮอดประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มนิดๆแล้วพี่น้อง5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนกินยานอกหลับจนว่าฮอดบ่ายโมงกว่าๆบ่ายโมงกว่าๆก็ลุกไปกินข้าวกินข้าวแล้วกินยายายก็หายาให้กินหายาแก้แพ้ยาพารายาค้ำยาอิหยังของผู้เฒ่าพี่น้องคะเลาก็เป็นห่วงเลาก็ถามกินข้าวแล้วแล้วก็กินยากินยาก็เลยมาพักผ่อนแต่ว่า พิษไข้ตอนนี้ก็เริ่มแบบอ่อนๆลงแต่ว่า เคิ้นว่าหยังล่ะ ไอ้ขาบวมปวดเอวปวดคิงก็ยังอยู่พี่น้องคะโดยเฉพาะแบบว่า กระดันขาไข่แล้วก็ขามันไข่ฮอดทางล่างมันยังแดงหุ่นๆอยู่มันยังปวดยังย่างแบบคัดๆปวดเอวปวดหลังอยู่แต่ว่าพิษไข้นั้นเริ่มลดลงแล้วเพราะว่าเมลี่ได้ กินยาแก้แพ้ยาพาราจั่งซี้เนาะพี่น้องคะยาแก้อักเสบก็มันก็เหลือแต่ปวดตอนนี้ก็อ่อนๆลงแล้วพิษไข้อ่อนๆลงแล้วแต่ว่าก็ยังมีอยู่ แต่ว่าหนักแรงก็คือปวดขาที่ข้างที่เป็นกระดันขาไข้แล้วก็ปวดเอว คันนอนลงนี่ลุกยากต้องนั่งดู๋ๆจั่งซี้นะพี่น้องคะ อะล่ะ ก็รักษาตัวเองไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะก็ดูแลตัวเองไปจั่งซี้ล่ะคนประเภทคือเมลี่คือเราไม่มีครอบครัวบ่มีครอบครัวก็คือแบบว่าเรา เป็นสาวประเภทสองนะพี่น้องก็สิมีแต่ แม่แต่พ่อพ่อก็เสียแล้วก็เหลือแต่แม่แล้วก็กับยายจั่งซี้เนาะ เราต้องดูแลตัวเจ้าของเอง เนาะ เฮ็ดจั่งใดได้มันก็ต้องสู้ไปล่ะพี่น้องคะ บางเทื่อก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ว่าเป็นหยังคือ แบบจั่งซี้แต่ว่าก็คิดไปคิดมาก็อย่ามันดอกมัน ชีวิตเรามันได้เกิดมามันก็ดีแล้วเราก็ดำเนินชีวิต ต่อไปอย่างนี้ให้มันดี ก็พอ สิว่าจั่งใดคะ เว้าไปก็ส่ำเราโตคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่แม่กับยายที่ คอยเป็นห่วงเราแล้วก็ สิให้เรามีครอบครัวคือผู้อื่นมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าเรา เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ สาวประเภทสองคือเมลี่นี่ก็ ส่ำตัวผู้เดียวพี่น้องคะจะมีฟงมีแฟนอิหยังเราก็บ่ได้คิดไปฮอดเรื่องนั้นแต่ว่า เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอิหยังมาจั่งซี้ เราต้องดูแลเจ้าของเองมันต้องเข้มแข็งล่ะพี่น้องคะ คิดไปคิดมาบางเทื่อก็น้อยใจแต่ คิดว่าน้อยใจบ่มันก็แม่นน้อยใจแต่ว่า มันเป็นแค่ความคิดซื่อซื่อดอก เราก็บ่ได้อยากมีแบบว่ามีลูกมีผัวมีเมียมีหยังดอก คือเป็นความน้อยใจซื่อซื่อว่า เราส่ำตัวผู้เดียวเป็นหยังมาคือจั่งซี้พี่น้อง คือไข้เมื่อคืนนี้กลับมา เราต้องหาผ้าหาน้ำเช็ดตัวให้เจ้าของ หายาเจ้าของกิน ปวดขาปวดเอวย่างยาก เราก็ต้องไปหาซื้อยาซื้อหยังให้เจ้าของกิน เงินบ่มีเราก็ต้องดิ้นรนหาเจ้าของใช้ มันลำบากกว่าผู้อื่นเด้พี่น้อง ชีวิตคนเรามันลำบากบ่คือกัน อันนี้เมลี่บ่ได้ให้ผู้ใดมาสงสัยที่เมลี่ให้ อันนี้คือเมลี่ออกมาระบายความรู้สึกเจ้าของให้ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องค่ะ ก็จั่งใดก็สู้ต่อไปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สู้ต้องสู้ มันต้องสู้ ชีวิตคนเรามันต้องสู้ บ่มีงานเฮ็ดก็ต้องหางานเฮ็ด หางานทำ หาเงินเจ้าของเลี้ยงเจ้าของให้มันได้ หาเงินเลี้ยงเจ้าของใช้หนี้เจ้าของให้มันรอด เราจะพึ่งพาผู้ใดผู้อื่นก็บ่ได้ เพราะว่าชีวิตเรามันส่ำตัวผู้เดียวแล้ว มันต้องสู้อะ สู้เพื่อตัวเจ้าของ สู้เพื่อยาย สู้เพื่อแม่ส่ำนั้น ทุกข์ปานใดก็ต้องอดเอาเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่ว่ามอบให้เมลี่ บ่มีหยังให้เว้าหลายพี่น้องครับ บ่ได้ห่างหายไปไส เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปก็คือเมื่อยแรงก็เลยบ่ได้ลง ก็เลยมาถ่าย ที่แรกก็ว่าสิถ่ายมื้ออื่นพู้นดอก เดี๋ยวว่าเมลี่หายหน้าหายตาไปไสอีก ก็อย่าบอกว่าเมลี่เป็นไข้ บ่ค่อยสำบายแรงแบบ มันจะหนักนิดนึง มันบ่เป็นตาอยู่ในตนในโตนะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ถามข่าวถามไถ่กันเข้ามานะคะ เมลี่ก็สู้ต่อไปอยู่นี่แหละพี่น้อง ฮักและคิดฮอดพี่น้องทุกคน อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องค่ะ รักและคิดถึงทุกคนนะคะ เป็นอุทาหรณ์ เอิ้นว่าหยังล่ะ อย่าดราม่า เมลี่บ่ได้ซีเรียสอิหยัง คือแบบแค่เอามาเว้าซื่อๆว่ามันน้อยใจเจ้าของซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ คิดฮอดคิดถึง คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย